One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับสิงคโปร์ นิวส์อีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวเด่นของเราในครั้งต่อไปค่ะ พบข่าวสดทันใจได้ที่นี่ทุกวันเวลาไทยหนึ่งทุ่มตรงค่ะทุกท่าน ไบออนเทค ผู้พัฒนาวัคซีนโควิดร่วมไฟเซอร์ เลือกสิงคโปร์ตั้งศูนย์กลางผลิตภูมิภาคอาเซียน ไบออนเทค เอส อี บริษัทด้านเทคโนโลยีชีวภาพจากเยอรมนี ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่า จะตั้งสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในสิงคโปร์ และเตรียมสร้างโรงงานผลิตวัคซีนแบบ เอ็น อาร์ เอ็น เอ และยาอื่นๆในประเทศนี้ เพื่อรักษาโรคติดต่อและโรคมะเร็ง โรงงานแห่งใหม่นี้จะผลิตวัคซีนแบบ เอ็น อาร์ เอ็น เอ ได้หลายร้อยล้านโดสต่อปีขึ้นอยู่กับลักษณะของวัคซีนและแต่ละโรค และมีกำหนดเปิดให้บริการเร็วที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไบออนเทค ยังระบุอีกว่าโรงงานแห่งนี้จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อขจัดภัยคุกคามจากโรคระบาดในอนาคตได้ด้วย ไบออนเทค เป็นผู้พัฒนาวัคซีนโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ร่วมกับไฟเซอร์อิงค์ โดยใช้เทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ใช้สารพันธุกรรมกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันตอบสนองต่อไวรัส และการขยายธุรกิจในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจสิงคโปร์ ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการค้าและอุตสาหกรรมสิงคโปร์ คาดว่าจะทำให้เพิ่มการว่าจ้างงานในประเทศเพิ่มได้ แปดสิบ อัตรา และเมื่อปีที่แล้ว ไบออนเทค ตั้งสำนักงานใหญ่ประจำสหรัฐที่เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคในสหรัฐเปิดเผยว่า วัคซีนที่ ไบออนเทค และไฟเซอร์พัฒนาร่วมกันนี้ มีประสิทธิภาพในการป้องกันการป่วยโรคโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการยืนยันจากห้องแลบถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในคนที่ไม่เคยติดเชื้อมาก่อน จบข่าวเด่นประจำวันขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ